ไปเรียนแบบอเมริกานะครับถ้าเป็นประธานาธิบดีต้องไม่เกินสองสมัยใช่ไหมครับ โดยการนำของพี่ชายที่น่ารักของผมนะครับนายกเมืองยโสธร ครับตรงนั้นก็คงจะผ่านอะไรไปแล้วก็เราก็สามารถ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็สามารถจะแก้ปัญหาต่างๆที่มันมีอยู่ในสมาคมเราไม่ว่ากัน เงินบำรุงที่จะให้มวลสมาชิกเทศบาลที่เป็นสมาชิกได้สนับ ส่งเงินบำรุงเราได้ส่งบำรุงสมาคมได้แล้วก็เรื่องกฎหมายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่อง กฎหมายต่างๆหลายเรื่องนะครับก็เป็นเรื่องของ เงินโบนัสอะไรนี้ยังอยู่ค้างอยู่นิดนึงแต่ว่าถ้าประกาศก็ใช้ได้เลยนะครับสิ่งหลายอย่างก็แก้มาตลอดนะครับ แล้วเมื่อเราถูกสรง.ท้วงติงนะครับ เราก็พยายามจะแก้เรื่องระเบียบอะไรต่างๆข้อบังคับให้มันถูกต้องแต่ดำเนินไปก็ มีหลายเรื่องที่สำเร็จนะครับในช่วงที่2 ปีที่ผ่านมาแต่ยังมีเรื่องค้างๆอยู่ก็จะผมได้เรียนท่านนายกเกรียงไกรไปแล้วนะครับว่าเรื่องค้างฝากท่านด้วยช่วยประสานนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับท่านนายกเทศมนตรีที่คณะกรรมาธิการ ชุดที่ผ่านมา2 ปีนี้ครับถ้าไม่มีท่านไม่มีท่านเลขา เราก็ไม่สามารถจะเดินไปทางหน้าได้ไม่มีมวลสมาชิกของเรานะครับก็ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนในองค์กรของเราได้ ท่านพวกเราคงเชื่อมั่นว่าองค์กรของเรานั้นสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยของเรานั้นก่อตั้งมายาวนานแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ถูกต้องดำเนินการ ก็คิดว่า เราก็คงจะร่วมกัน เดินหน้าของสมาคมเราติดเรื่องไหนที่มันสามารถที่จะแก้ไขได้ที่สมาชิกร้องเรียนเข้ามาก็ได้ฝาก นายกสมาคมคนใหม่ไปแล้วนะครับก็คงต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ2 ปีที่ผ่านมาท่านนายกท่านปลัดที่ช่วยกันมวลสมาชิกกรรมาธิการทุกท่านนะครับผมต้องขอขอบคุณถ้ามีสิ่งหนึ่งใดที่ทำไม่ถูกใจ ไปทุกท่านแล้วไม่ถูกใจไปทุกเทศบาลต้องขออภัยด้วย ผมเข้ามาก็ทำด้วยความจริงใจแล้วก็ความเป็นธรรมกับทุกท่านนะครับทุกเทศบาลให้มีความเป็นธรรมให้เสมอภาคกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณถ้ามีอะไรที่อาจจะล่วงเกินท่านบ้าง นะครับแล้วก็ทำไม่ถูกใจบ้างก็ต้องขออภัยนะครับคิดว่า เรา เป็นคนไทยด้วยกันก็คงให้อภัยกันนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณแล้วก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ ช่วยกันทำหน้าที่ให้สมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยนั้นไปข้างหน้าครับขอบคุณมากครับ
ครับเดี๋ยว ขอเชิญท่านยกข้างล่างนี่เลยฮะ เชิญ ลูกน้อง จะ ก็ในนามของสำนักงานเลขาสมาคมสันนิบาตเทศบาลนะฮะซึ่งทั้งผม เลขาธิการและรองเลขาแล้วก็พวกเราทุกคนผู้เชี่ยวชาญด้วย ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกวิชัยเป็นอย่างยิ่งนะครับนายกสมาคมที่ตลอดระยะเวลาที่เราอยู่ในบ้าน ของสททเนี่ยพวกเราอบอุ่น นะครับได้รับความเมตตาจากท่านวิชัยนะครับ พี่ชายที่แสนดีของ น้องๆเป็นผู้ที่มีจิตใจอันประเสริฐนะครับ พี่มีแต่ให้นะครับท่านนายกวิชัยเนี่ยถ้าท่านด่าใครคนนั้นก็บวชไป7 วัด 7 วาได้เพราะว่าจะไม่เคยว่าใครแล้วก็ไม่เคยปฏิเสธใคร นี่คือคุณสมบัติของนักบริหารและนักปกครองท้องถิ่นที่ยอดเยี่ยมนะครับใครเจอใครก็ หลงไม่ต้องผู้ชายหลงนะฮะไม่ต้องผู้หญิงหลงผู้ชายยังหลงเลย นะครับก็ วาระก็คือ นายกสันนิบาตต้องพ้นไปตามวาระแต่จริงๆแล้วท่านก็ยังอยู่ในใจของพวกเราชาวสันนิบาตและเทศบาลทุกคนนะครับต้องขอขอบคุณที่ท่านได้ทุ่มเททั้งกายใจจิตนะครับให้กับสมาคมสันนิบาตเพื่อก้าวเข้าไปสู่ท้องถิ่นตามมาตรฐานสากลอันนี้เราจะไม่ลืมนะครับแล้วก็เราก็จะช่วย ท่านก็เป็นห่วงนะครับ ท่านบอกผมนะครับว่า ในฐานะเลขาคิดว่าเข้ามาปีหนึ่งแล้วก็น่าจะโอเค ท่านบอกอย่าเพิ่งทิ้งนะท่านเป็นห่วง อยากจะให้ช่วยกันอยู่ต่อนะสั่งผมนักสั่งผมหนาก็เพราะว่าผมบอกผมมาตามพันธะกับท่านนายกวิชัยเมื่อนายกวิชัยไปผมต้องไปนะฮะเป็นสัญญาสุภาพบุรุษนะครับท่านก็มาบอกว่าไงช่วยกันอีกสักพักหนึ่งก็พวกเราต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในความตั้งใจทุ่มเทแล้วก็สร้างชื่อเสียงเกียรติภูมิให้ท้องถิ่นไทย ได้รับการยอมรับนะครับจากวงการว่าใครมา สัมผัสกับเทศบาล ของท่านหรือในภาพของสันนิบาตทุกคนประทับใจมาก เราจะไม่ลืมเลยนะครับก็โอกาสนี้ขออนุญาตพวกเราได้มอบนะครับได้สิ่งที่ เป็นน้ำใจของพวกเรานะครับเอาผู้อาวุโสดีกว่าไหม ใครอาวุโสสูงสุดในนี้ นะ เราลืมไปว่าเราแก่ ขอมอบดอกไม้ในสวน นี้เพื่อมวลประชา จะอยู่แห่งไหนจะใกล้จะไกลจนสุดขอบฟ้า ขอมอบความหวังดังดอกไม้ปลี สดสวัยนานา เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้
มา
ดวงตะวันทอแสง มีถอยแรงอับปลา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทานทน ขอมอบดอกไม้ในสวน ให้หอมอบอวนสู่ชน จงสบสิ่งหวังให้สมตั้งใจ ให้คลายมองมน ก้าวต่อไปตามชีวิตสุด ดุจกระแสชน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้คุณ
เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้คุณ
ขอพี่เบิร์ดหน่อยนะครับ หากเราต้องจากกัน จากกันด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายคลึง กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ จะเจอทุกภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงเธอเขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใดจะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้มือหมดความกังวลใจ จะไปในทันใดจะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเธอจะรีบไปให้เธอให้ความสบายใจ โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน กับชีวิตที่วกวน จะมีผู้คนกี่คนที่เป็นมิตรแท้ ขอจงส่งเสียงมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะ ไปหาจะไปในทันใดจะไปยืนเคียงข้างเธอจะอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด
จะตรงไปจะใไกลหากเป็นเธอจะรีบไป
ให้เจอเมื่อความสบายใจ ขอบคุณมากครับ
อย่าทิ้งสมาคมนะครับ
ก่อนจะจากกันไปขอแบงค์พันสักใบไว้ดูทางหน้า
เอ๊ะอันนี้ไม่ได้ซ้อมมา
เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเอื้อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลนักหนา